ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับคิว Audiocity ครับ
จากที่เราเคยรีวิว
ครับ
เป็น Power Mixer นะครับ ตัวเล็กเป็น
ตัวเล็ก
EMX2 เนาะ
ครับผม
มันก็มีอีก 2 รุ่นใช่ไหมครับที่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ ครับจะเป็นรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่
อ๋อครับ ก็คือ EMX5
5 กับ
กับ
7
EMX7 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ
ครับอันดับแรกครับคุณนัทมันแตกต่างกันที่อะไรบ้างอ่ะ
คือกำลังวัตต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ ครับผม
EMX5 เนี่ยจะอยู่ที่ 460 วัตต์ที่ 8 โอห์ม
ครับ ครับแล้วตัว7อะครับ
แล้วก็ ตัว 7 นี่จะอยู่ที่ 500 วัตต์ที่ 8 โอห์มครับ
แล้วพวก channel อะไรอย่างเงี้ยครับ
Channel ก็เพิ่มขึ้นเป็น
เพิ่มขึ้นกว่า
12 Channel ทั้งคู่เลยตัวเล็กเนี่ยจะมีแค่
ครับ
10 Channel
ครับตัวใหญ่จะมากขึ้น
ใช่
channel มากขึ้นแล้วกันนะ
ใช่
ตอนนี้คือที่ว่ามันแตกต่างเห็นได้ชัดเลยก็คือจะเป็นจอ ครับ รุ่น5เนี่ยจะเป็นแบบยังเป็นยังไงอะธรรมดาอยู่ยังไม่มีอะไรมากมาย
อ๋อเป็นจอแบบเป็นแค่ตัวเลข
เป็นตัวเลขเอฟเฟกต์เป็นตัวเลขแล้วกันนะฮะ
อ๋อคือมีเอฟเฟกต์บอกเอฟเฟกต์มาแบบ
เป็นจะเป็นเลขเบอร์1เบอร์2แต่เราต้องอ่านนะว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์อะไร
อ๋อมี 24 แบบ
ครับ ใช่ครับแล้วก็หมุนดาวเลยว่าจะเอาเลขอะไรที่ตรงนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อครับ
พอมันกลับมาเป็นตัวนี้ปุ๊บมันจะเป็นหน้าจอที่ว่าเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วเขียนด้วย
อ๋อมีตัวหนังสือบอกเราเลย
สวยงามขึ้นแล้วกันนะ
อ๋อครับ
ครับผมแล้วเอฟเฟกต์ก็เท่ากันตัวนี้ตัว EMX7 เนี่ยเขาให้กราฟิก EQ ที่ Master Output
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คือได้กราฟิก EQ มาสามารถปรับแต่งได้9 band
ครับเลือกแต่งดีกว่า
เลือกแต่งได้9 band
แต่เขาให้มา31 band เลยแต่เราสามารถเลือกได้แค่
อ๋อเลือกอ๋อครับ
9 มากกว่านั้นไม่ได้ครับ
คือ2รุ่นนี้ก็มีปุ่มคอมเพรสเซอร์
ครับ ครับเพิ่มเข้ามา
เพิ่มเข้ามาซึ่ง EMX2 ไม่มี
ครับผม ครับสำคัญเลยหลักๆเลยก็คือช่องเสียบสายลำโพงดีกว่า
ครับ ช่องเสียบสายลำโพงครับ
รุ่นเล็กอ่ะเขาจะให้เป็นแจ็ค phone
อ๋อเป็น phone อย่างเดียวเนาะ
ครับเป็น phone ครับส่วนช่องเสียบลำโพงของ EMX5 และ EMX7 รุ่นนี้เขาจะให้เป็น speakon
อ๋อเป็น speakon
เพราะว่าหนึ่งเลยรุ่นมันใหญ่ขึ้นเผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานกลางแจ้งเวลาเดินเตะหรือว่าเดินเหยียบมันจะไม่หลุด
อ๋อ อ๋อคือมันจะ
แต่คราวนี้ มันจะไปทั้งเครื่องเลยอย่างนี้เลย
อ๋อ <laughs> คือมันจะแข็งแรงกว่า
ครับ แข็งแรงกว่าครับแข็งแรงก็
แล้วก็ล็อกได้ดีกว่า
ล็อกได้ดีกว่า
อ๋อครับ
อย่างที่เขาเข้าใจกันว่าหัว speakon มันต้องแน่นอยู่แล้ว แน่นกว่าหัว phone ธรรมดา
ครับ
ครับEMX7 นะครับมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกไหมครับ
เหมือนจะมีในส่วนที่เป็นของ
ครับ
preset ของลำโพงครับ
ครับ
speaker preset ที่สามารถเลือกชนิด
ฮะ
ของลำโพงได้
ครับ ที่ว่าเป็น preset ของเขาของ Yamaha ในตระกูล A series
อืม
B อะไรพวกนี้ครับที่เขามีมาให้
อืม ครับทั้งสองรุ่นนี้ครับมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างครับ
ครับ ได้ทั้งห้องประชุมแล้วก็งานกลางแจ้งเหมือนเดิมครับตามที่ผมพูดทุกคลิปก็เรื่องกำลังวัตต์ลำโพง
ครับ อืม
เลือกสรรกันให้ดีๆของก็จะไม่เสีย
ครับใช่ใช่ใช่ ครับสำหรับราคาสองตัวนี้ครับมันแตกต่างกันมากไหมครับ
ครับ ครับ ก็แตกต่างกันครับก็คืออย่างตัวนี้ EMX5 นี่ก็อยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆถึงกลางๆแล้วกันนะ
30,000 ต้น
EMX7 จะราคา
ๆครับ
40,000 ต้นๆ
ก็อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกใช้ว่าตัวเองเนี่ยจะไปใช้งานแบบไหนในพื้นที่ขนาดไหน
ครับ ครับ
ความแตกต่างระหว่าง EMX5 EMX7 ก็มีแค่นี้
มีแค่นี้
คร่าวๆ
ครับครับ
ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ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 
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ